สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็มาต่อกันเรื่อง
กับ
Spurs กับนัวฟุตบอลนะครับ
บอลนัวฟุตบอลนะฮะ ก็1 วัน 7คอนเทนต์นะไอ้เหี้ย
คุย1 ปี2คอนเทนต์ไอ้สัตว์
อ๋อ
อ่าฮะ
โอเค เราจะมาคุยกับคุณโดมนะฮะว่า
ครับแฟนสเปอร์
Spurs ทิศทางของ Spurs ในปีหน้าเนี้ย
อืมจะเป็นยังไง
โค้ชเป็นใครแล้วนักเตะในทีมมันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเจาะประเด็นเจาะตื้น
อืม
ลึกหนาบางของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์
คือแบบว่า คือแบบว่ากูจะบอกว่าตอนต้นฤดูกาลเนี่ยกูแม่งโคตรเท่เลยกูได้ทั้งกูมีคอนเต้เคนไม่งอแงย้ายกูมีเปเรซิตเนี่ยกูโคตรมีความสุขเลย
ผมไม่งอแงห่าอะไรมันเพิ่งงอแงตอนต้นฤดูกาล
ไม่ต้นฤดูกาลตอนคอนเต้อะ
อ๋อเล่นแล้วตอนเล่นแล้ว
เออเขาไม่งอแงเลยเรื่องข่าวย้ายทีมอ่ะ
อ่า
มันไม่ได้เหมือนตอนนูโน่ไง
เออ
เออตอนเป็นคอนเต้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอสุดท้ายแม่งล้มพินาศหมดเลยแล้วก็ต้องบอกว่าผมอะอยู่ฝ่ายเดียวกับคอนเต้นะผมคิดว่านักเตะกับบอร์ดบริหารนะผิดเรื่องเนี้ยเพราะว่าแฟน
อืม อืม
Spurs จะรู้อยู่แล้วว่าพอโดนนำปั๊บไอ้เหี้ยหน้าไดเออร์แม่งถอดใจสัตว์หน้าของทุกนักเตะในทีมแม่งถอดใจหมดเลยอ่ะ
นักเตะ คือผมอยากการที่ คือผมไม่ได้ดู Spurs นัดอื่นๆเลยเว้ยยกเว้นเวลา Spurs เจออาร์เซนอลแต่ผมมองว่าเวลาตอนเนี้ยผมแม่งเจอ
อืม
Spurs อะ ผมแม่งไม่เคยกลัวว่าจะแพ้เลยนะเว้ย
มันไม่เหมือนตอนยุคพอสใช่ไหม
เพราะว่า มันไม่เหมือนตอนที่ยุคที่ Spurs แม่งเล่นกันแบบเล่นเป็นทีมนักเตะแม่งเอาอ่ะคือตอนนี้สเปอร์พร้อมที่แบบไอ้เหี้ยถ้าสมมติเราขึ้นนำได้ผมมั่นใจเลยอาร์เซนอลไม่แพ้แล้วคือผมไม่เห็นมา
อืม
mentality ในการที่จะแบบ Spurs แม่งจะเอ้ยเหี้ยไอ้แว่นเอาหน่อยดิวะ
เออ คือ Spurs อ่ะกูพูดเลยแฟน Spurs รู้ดีไอ้เหี้ยนำ1-0กูยังกลัวเสมอหรือแพ้เลยนำ 2-0กูยังกลัวโดนตีเสมอท้ายท้ายเกมเลย
เออ เออ
คือแม่งแบบจิตใจแม่งไปหมดแล้วค่ะแบบมันส่งมาถึงแฟนบอลเลยอ่ะ
เออ
ว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งกังวลอ่ะนำเขา2-0ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะแม่งคือแม่งแย่มากเลยนะเว้ยเกมรับอ่ะ
เออ คือผมเลยมองว่า ปัญหาหลักๆของ Spurs ในปีเนี้ยผมกลับมองว่าแม่งคือนักเตะเว้ย
อืม
ว่าคือนักเตะของ Spurs เองอะ แต่ละคนแม่งเหมือนแบบ แม่งเล่นไปวันๆอะแม่งไม่ได้เล่นเพื่อตาสโมสรเอาอย่างนี้ดีกว่าคือผมอาจจะพูดแรงนะแต่ผมกลับมองว่าแม่งไม่ได้ทุ่มเทแม่งคือผมผ่านมาก่อนอะกับอาร์เซนอลเว้ยว่าแบบเฮียมึงมาเล่นแบบ
อืม ไม่ใช่ใช่ อืม เล่นเพื่อสุขภาพ
มึงมาเล่นแบบมึงได้เงินเดือนเยอะกันอยู่แล้วแต่ว่ามึงดูพวกกูที่คอยเชียร์พวกมึงดิคอย support พวกมึงอะไอ้เฮียมึงไม่ได้เล่นเพื่อพวกกูมึงไม่ต้องสนใจโค้ชดิไอ้เฮียโค้ชมึงไม่ชอบหรืออะไรแต่ว่าพวกกูคือคนที่
อืม อืม
support มึงอยู่เว้ยแต่แล้วทำไมมึงไม่เล่นเพื่อพวกกูไอ้เหี้ยกูจ่ายเงินเดือนมึงนะ
อืม คือ <laughs> คือ Spurs อ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบ สิ่งถ้าเกิดแล้วเราเอาอารมณ์ออกไปพูดถึงปัญหานะคือ
อืม
Spurs อ่ะมันไม่มีการแข่งขันในตำแหน่งตัวจริง
ด้วย
พอมันไม่มีการแข่งขันในตำแหน่งตัวจริงปั๊บอ่ะไอ้เหี้ยพูดตรงเล่นเหี้ยแค่ไหนก็ได้เล่นต่อ
อืม
เนื้อว่าอย่างไอ้สมมติแฮร์รี่เคนดีนะไอ้อย่างแฮร์รี่เคนอย่างเงี้ยสมมติวันหนึ่งแม่ง
เอากองเอา
drop ขึ้นมาไอ้เหี้ยไม่มีใครกล้า drop เคนเพราะว่าตัวอื่นไม่ดีพอที่จะ drop เคนเนื้อว่าอ่ะซอนทึงมินเหี้ยปีนี้
ใช่ เออ
ฟอร์มเหี้ยสัตว์กูพูดเลยซอนคือหลุดก็คือยิงติด
อืม
หลุดก็คือปั่นออกไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่กล้ากระชากไม่กล้าวิ่งออกไปเหมือนเดิม
ยิง อืม อืม
ซอนไม่เหมือนเดิมเลยปีนี้แต่ว่าซอนเพิ่ง
อืม
drop ปีนี้ปีแรกกูไม่รู้สึกแย่อะไรเขาขนาดนั้นนักเตะทุกคนมันต้อง
อืม
drop โรนัลโดเมสซี่ก็เคย drop
อืม
แต่ว่าไอ้เหี้ยซอนไม่ถูก drop ไงประเด็นน่ะคือ
อืม
แล้วพอคอนเต้ drop ปั๊บอีกนัดหนึ่งไอ้เหี้ยซอนแม่งยิงได้เลย
อืม
คือมึงต้องกล้า drop ดีแล้วกูแบบอย่างครูเซฟกี้อย่างเงี้ยโอเคเล่นดีแต่นัดไหนที่เล่นไม่ดีมึงก็เปลี่ยนช้า
คือผมก็มองว่าคือมันเป็นปัญหาที่
นึกออกปะ
Spurs เองไม่ได้มีเหมือนที่โดมบอกไม่ได้มีตัวที่แบบเปลี่ยนเกมได้หรือเปลี่ยนแบบการันตีตัวจริงได้ไม่ว่า
แข่งขันน่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวของริชาร์ลิสันเองหรือตัวของลูคัสมูล่าเองแม่งเหมือนแม่งแบบ
อืม
แม่งก็หมดแล้วอ่ะประมาณนั้นว่าแบบไอ้เฮียมูล่าเองแม่งคือถ้าจะไปเทียบกู
อืม
เอามูล่าที่ไม่ค่อยได้ลงแบบหมดแล้วกับตัวของ
อืม
คูเชสกี้ที่แบบ แม่งยังเป็นนักเตะใหม่ต่อให้ฟอร์ม drop แต่ว่าคุณก็ไม่รู้ไงว่าแบบเฮียเขาจะทำอะไรให้ได้บ้างมันก็ยังน่าลุ้นกว่าที่จะไปเข็นมูล่าลงไง
ไม่แต่กูงงมากคือไอ้เหี้ยสตีเฟนเบิร์กกวายอ่ะ
อืม
กับดันจูมากูพูดเลยแม่งคือนักเตะมีกรรมของ Spurs
เออเฮีย
ไอ้เหี้ย
ผมสงสารดันจูม่ามากเลยนะ
สตีเฟนเบิร์กกวายอ่ะแม่งเล่นดีชิบหายเลยกูพูดเลยคือแต่ว่าเขาอาจจะดีเวลาเขาถูกส่งมาเป็นโจ๊กเกอร์
อืม เออ
แต่มึงไม่ส่งเขาเป็นโจ๊กเกอร์จนเขาน้อยใจต้องย้ายอ่ะมึงเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยหรือบางทีฟอร์มแม่ซอนที่กูบอกอะซอนแม่งฟอร์ม
เออ
drop อะแต่มึงไม่เลือกเบิร์กกวายแทนซอนอะถ้ากูเป็นเบิร์กกวายกูไอ้เหี้ยกูอยู่ทำเหี้ยอะไรอะ
เออ เออ
นึกออกป่ะมันไม่ได้อะ
แล้ว แล้วดันจูม่าเสริมทำไมมึงเสริมทำไมดันจูม่า
เสือมาทำเหี้ยอะไรกูงงแล้วดันจูมาคือแมตช์เปิดตัวลงมานาทีเดียวยิงเลยแต่ว่าถ้าต่อไปโดน
ไอ้เหี้ย
drop ไอสัตว์ what the fuck
เออคือผมก็มองว่า
นึกออกว่าแบบแม่งไปไม่ได้อะ
คือ ไม่รู้อ่ะผมเลยมองว่านักเตะ Spurs เองแม่งมีปัญหา แล้วมีปัญหาทางด้านจิตใจจริงๆตัวอย่างแฮร์รี่เคนผมอะต่อให้ผมไม่ชอบ Spurs นะเฮียดูบอลอะแต่แบบผมแม่งสงสารแฮร์รี่เคนมากเลยนะกับการที่แบบแม่งอยู่กับ
ไอ้เหี้ยเคน สุดจริง
Spurs ขนาดเนี้ยโดยที่แบบ แม่งคือ คุณก็ต้องเข้าใจไว้คุณเชียร์ Spurs นักเตะคนคนหนึ่งแม่งใช้ชีวิตเนี่ยอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวเคนก็ต้อง drop ก็ต้องย้ายต้องแขวนสตั๊ดหรือก็ต้องไปย้ายเล่นในลีกต่างประเทศแล้ว
ต้องแขวนสตั๊ด
แต่คุณแม่งยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยอ่ะ
แต่แบบไอ้เหี้ยเคนปีนี้แบบฟอร์ม
อืม
Spurs เหี้ยมากยิงไป30ลูกไอ้เหี้ย
แต่ ผมยังตกใจเลยเฮียแบบคุณทุกคนเห็นแต่ข่าวไอ้เฮียฮาแลนด์แม่งยิง 36ลูกอะไรเงี้ยแต่แบบไอ้เฮียเคนแม่งยิงเงียบๆของแม่งอ่ะ30ลูกนะเว้ย
เออ มึงคิดนะ
ผมยังตกใจเลยเฮียตอนมาดูอ่ะ
ฮาแลนด์อ่ะมีเดอะบอยมีกุนโดกันมีทุกคนที่ดีมากปั้นให้แม่งยิงได้36ลูกแฮร์รี่เคนควยทั้งทีมไอ้สัตว์ยิงได้ 30 ลูก
เออ เออ เออไอ้เฮีย ผมถึงบอกไงว่าแบบเฮียพอกลางสถิติมาดูแล้วเฮียแฮร์รี่เคนแม่งโหดสัตว์
แฮร์รี่เคนเถื่อนจริง
ผมถึงบอกว่าแบบไอ้เฮีย Spurs แม่งแบบคือแม่งไม่ทำทีมเพื่อ support แฮร์รี่เคนเลยอ่ะ
แฮร์รี่เคนใช่ คือมึงมีหน้าเป้าดีขนาดนี้แต่มึงไม่มี playmaker อ่ะในทีมไม่มี playmaker อ่ะ
ไอ้เฮียถ้าแฮร์รี่เคนอยู่อาร์เซนอลนี่แม่งได้แชมป์ไปแล้ว
ไม่ใช่ละมึงอยากได้แชมป์ละ
จริงจริง
กูพูดเลยถ้าเคนถ้าตอนนั้น Spurs ตัดสินใจขายเคนให้ซิตี้อ่ะกูเชื่อว่าอาจจะไม่ยิงเท่าฮาแลนด์แต่กูก็ไม่น้อยหน้าฮาแลนด์อ่ะ
เออกูว่าคือว่าถ้าสมมติไอ้ที่เคนอยู่ซิตี้นะกูว่าเพอร์ซิตี้ได้แชมเปี้ยนลีกไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ <laughs> คิดไอ้เคนแม่งนั่นแหละโอเคแต่ว่าไอ้จุดปัญหาดีกว่า
อืม
ปัญหาของ Spurs จริงๆอ่ะคือ มึงต้องเอาตัวตลกทั้ง หลายของ Spurs อ่ะออกไปจากทีมได้แล้วเว้ยเลวี่มึงเข้าใจป่ะ
บรรดาแก๊งโจ๊กเกอร์
เออไอ้เหี้ยแต่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ทีมตัวเองเหี้ยเป็นโจ๊กเป็นโจ๊กแบบโจ๊กปั่นไอ้สัตว์หนึ่งเลยนะกูพูดเลยอ่ะขอเอา
โจ๊กเละไอ้สัตว์ เอาขอเคลียร์เลยมึงอยากลกไอ้ทิ้งบ้างอ่ะ
โละแล้วกูมีสิทธิ์ขายเลยนะ ฮูโก้ยอริส มึงต้องไป
มือโกอันแชมป์โลกมึงอ่ะ
ยอริสมึงต้องไปหรือเต็มที่ก็คือสำรอง
อ่ะ
อ่ะคำว่าไปสำรองก็ได้แต่ฟอสเตอร์มึงต้องไปจริงๆลูกเลียดมึงทำไม่ได้เลยคิดแม่มึงทิ้งตัวไม่ได้เลยฟอสเตอร์คิดแต่แม่แต่ไอ้เหี้ยมึงสูงด้วยลูกหน้าต่างมึงก็ปัดไม่ได้ลูกเลียดมึงก็ก้มไม่ทันไอ้เหี้ยแม่กูอย่างท้อเลยไอ้สัตว์กองหลังไอ้เหี้ยเอริกไดเออร์โอเคปีนี้เลิกชี้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีไดเออร์อยู่ได้แต่สำรองเท่านั้น สำรองเท่านั้นมึงไม่มีสิทธิ์เป็นตัวจริง
เออ ลองเล่ลองเล่
เคมองลองเล่มึงกลับบาซ่าไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้เหี้ยมึงกลับบาซ่าไปเลยกูใช้เดวิสเหมือนเดิมดีกว่าเป็นเดวิสแต่ว่าเดวิสมึงก็ต้องสำรอง
เอ อ อ่า
ตัวจริงกูให้เหลือคนเดียวคือโรเมโรแล้วหากองหลังคนหนึ่งที่มีสติมาอยู่กับมัน นึกออกปะไอ้เหี้ยโรเมโรมึงคือตัวสุดท้ายถ้ากูพลาดมึงค่อยเข้านะถ้ากูไม่พลาดมึงต้องเข้า
เออ เออ
เออหา
อันนี้
ตัว cover ให้แม่งอะ
เทพเนี่ยเทพอะไรนะเทพซันเชส
ไอ้เหี้ย
เทพซันเชส
แล้วส่วนเดวิสันซานเชสอันนี้บอกก่อนว่าสงสารมากที่ลงมาโดนโหเลยผมรู้สึกว่าคนคนหนึงไม่ควรเจอแบบนั้นเพราะว่าเขายังไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำอ่ะ
มึงจะ คือผมกับมองว่าซันเชสเองแม่งมีศักยภาพเว้ยแต่ว่าเหมือน
ความมั่นใจมัน
ความมันคือ
ทลายสิ้นไปแล้ว
แฟนบอลแม่งทำลายเองคือผมก็มองว่าคือถ้ามัน
ไม่อันนี้ไม่ถูกแม่งทำลายแฟนบอลก่อนเว้ย
ไม่คือ แม่งทำลายแฟนบอลก่อนแต่ว่าแฟนบอลในฐานะ
เออ
supporter ทีมอะมึงไม่ควรโหนักเตะตัวเองไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้น
ไม่ควรทำแบบนั้น ยกเว้นเขาทำพลาดจนในเกมนั้นคือเขาได้ลงไปเล่นแล้วแล้วเขาพลาดอ่ะมึงค่อยโห
เออ คือผมก็มองว่าถ้าพลาดแล้วโหผมก็ยังไม่เห็นด้วยนะผมว่าถ้าจะโหมึงจะต้องโหแบบที่ชาก้าทำกับอาร์เซนอล
หลังเกมอะนะ
ตอนที่แม่งถูกเปลี่ยนตัวออกอ่ะ
อืม
คือผมมองว่าถ้าอย่างนั้นนะมึงโหกูจะเป็นคนที่โหด้วยแต่ว่าถ้าเป็นแบบไอ้เหี้ยแม่งพลาดคือนักเตะทุกคนแม่งไม่อยากไม่มีใครอยากพลาดหรอกไอ้เหี้ยแต่ผม
แต่มันพลาดบ่อยไปไง คือ
คุณก็เอาไปสำรองหรืออันเนี้ย
มึงต้องไปซานเชส
มันต้องอยู่ที่โค้ชในการตัดสินใจเว้ยผมมองว่ามึงก็รู้ว่าไอ้เหี้ยนี่มันรั่ว
เออ ซานเชสมึงต้องไป
มึงก็ต้องหาแผนที่จะให้มันลงได้ว่า
ยาก
เอาไปเล่น CDM แม่งเลยเหี้ยตัดก่อนแล้วก็มีหลังซ้อนอีก2ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไปมึงต้องไปมึงต้องไปมึงต้องไป
คือ แบ็คขวาแต่แบ็คขวาคุณโอเคอยู่นะ
แบ็คขวาสองคนนี้เก็บไว้ได้ทั้งเอเมอร์สันและปอโล
ผมว่าแม่งเบียดแข่งผมว่าอันเนี้ยเป็นตำแหน่งที่
ใช่
Spurs ดีที่สุดละหมายถึง
แต่ปอโลขอพูดถึงแม่งนิดนึง เกมลุกกูรักมึง
แม่งดี
เกมรักเย็ดแม่งกูโคตรเกลียดมึงเลย
ไอ้เหี้ยเกมรับแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้กูดูนัดไหนก็ไม่รู้เหี้ยแม่งเติมอย่างเดียวหลังหันกลับมาแม่งไม่เหลือใครแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห เล่นเล่นหลังเหี้ยมากกูพูดเล่นเล่น back four เหี้ยมาก
เล่นรับ เล่นรับ
จนสุดท้ายเมซันต้องเอามึงไปเล่นปีกอ่ะ
เออ
เออเพราะมึงเล่นเกมรับไม่ได้
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่ว่าลูกยิงมึงไกลมึงตีนมึงหนักโอเคแต่ว่า
เออเปิดโอเคยิงโอเค
เออคือมันถึงเหมาะกับหลังสามไงแต่พอมันปรับเป็นหลังสี่กูคิดว่าถ้าโค้ชคนต่อไปใช้หลังสี่ปอโลอาจจะไม่ได้ไปต่อก็ได้
อืม
แต่เพิ่งต่อให้เพิ่งซื้อก็เหอะแต่กูอาจจะโดนปล่อยยืมอะไรเงี้ย
อ่ะ แต่ ไม่ผมเผลอเอาไปเล่นปีกเหมือนที่มึงบอกเฮียเหมือนแบบ
อืม
คือพลังแม่งล้นอ่ะผมว่าแม่งเอาไปเล่นปีกเผลอๆแม่งเปลี่ยนตำแหน่งแล้วอาจจะบูมก็ได้นะ
อืม
อืม
ส่วนซ้ายเนี่ย คือเปเรซิตมีข่าวว่าจะไม่อยู่ต่อซึ่งอัพฟอร์มเปเรซิตอ่ะผมมองว่าเปเรซิตอ่ะ
ใช่ มัน
drop เหมือนกันปีเนี้ย
ผมมองว่าเปริสิตแม่ง คือเป็นนักเตะที่มาตรฐานนะหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ drop ต่างจากมาตรฐานมันเท่าไหร่อ่ะคือมันก็เล่นประมาณนี้แหละไปเรื่อยๆของมันอะไรประมาณนี้ไม่ได้
อืม อืม
peak เกินไม่ได้แบบ drop เกิน
แต่เปเรซิตอ่ะแม่งมีเรื่องของใจกูมองนะคือ
อืม
มันรู้สึกว่าพอทีมไม่ได้100%เหมือนทีมใหญ่ที่มันเคยอยู่อ่ะ
เออ
กูรู้สึกว่าแม่งรู้สึก
มัน fail ว่ะ
ขยักขย่อนทีมตัวเองอ่ะเออกูรู้สึกอย่างนั้นนะ
เออมันรู้สึก fail กับทีมตัวเองเว้ย
ใช่มันรู้สึกมันสายตามันดูไม่ได้แต่ว่ามันลงไปทำก็ทำเต็มที่นะแต่ว่ามัน
ใช่ มึงคิดดูดิมึงแบบไอ้เหี้ยมึงใส่เต็มร้อยมึงหันมามองไอ้เหี้ยไดเออร์
ก็ไปไม่ได้อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มันมึงมีกำลังใจไหมล่ะไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละแต่ว่าเปเรซิตอ่ะผมก็ไม่ได้ว่าเขาหมดใจตั้งแต่คอนเต้ไปแต่ถ้าตอนคอนเต้ยังอยู่เขา100% แต่พอเป็นเมซันกับเซนี่แบบเหี้ยมันกูต้องฟังเหี้ยนี่วะอะไรเงี้ย
อืม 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 เออมึงเป็นใครไหนเหี้ยกูนักเตะระดับแบบแชมป์นะอะไรเงี้ย
เออ อืม ส่วนไลอันแซซิยง
อืม
ปล่อยยืมจริงๆ
ปล่อยยืมเหี้ยอะไรมันยืมมากี่ปีแล้ว
ต้องปล่อยมันยืมต่อไปเฮียคือกูพูดเลยเบนเดวิสเล่นดีกว่าเยอะเลยกูซีซั่นนี้ทำให้กูรักเบนเดวิสขึ้นเยอะเลย
อ่า
เออส่วนกองกลางอันนี้ Spurs กูไม่ได้มีข้อติเรื่องเกมรับขนาดนั้น
แต่ผมมองว่าแม่งพังตรงที่เบอร์นันครัวแม่งเสือกเจ็บเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ผมติเรื่องเดียวกองกลางคือเรื่องเกมรุก คือเล่นเล่นรับได้แต่ว่าคุมเกมแล้วก็
เออ
จ่ายบอลดีๆไม่ได้ส่วนใหญ่นะ
อืม
ทำได้แค่เป็นกำแพงอะ
อ่า
รอโดนเมื่อไหร่เขาเจาะได้คือแตกเท่านั้นเองผมว่ามันไม่มีการสวนกลับที่น่ากลัวพออะไรอย่างเงี้ยอย่างยุคคอนเต้อย่างเงี้ยเขายังให้สคริปต์พยายามดันขึ้นสูงมากขึ้นแต่ว่าพอเป็นหลังจากนั้นก็คือพังเลย
เออ คือผมแม่งรู้สึกว่ากลาง Spurs แม่งหน้าเดียวไปหน่อยวะ
ใช่มีแต่พละกำลัง
เออแบบหน้าเดียวตัวไม่ว่าจะเป็นฮอยเบียกเองผมชอบแม่งนะ
อืมผมก็ชอบ
แม่ง เออแล้วตัวของอะไรวะไอเด็ก
บิซูมา
บิซูมาเองแล้วก็ไอสคริปเอง
สคริปต์ ปาเป้ซา
แฮร์รี่วิงนี่ย้ายยังวะ
ปะอยู่ซามพ์โดเรียแล้ว
อ๋อเหรอเออนั่นแหละไอพวกนี้อะผมเลยมองว่าแม่งคือบอลคือเหมือนแม่งคือนักเตะสไตล์เดียวกันหมดเลยอะ
ยืมตัว อืม
ไม่ได้มีใครที่แบบไอ้เหี้ย up ตัวเองขึ้นมาเป็นแบบ box to box หรือแบบ holding midfield จริงๆได้แม่งเหมือนเป็น
อืม
CDM ยุค
มีแค่เบเทนคูคนเดียว
แม่งเหมือนเป็น CDM ยุคที่แบบเฮียกูเกิดมาเพื่อการตัดเกม
อืม
เหมือนอารมณ์กาตูโซ่อะ
อ่า
กูเกิดมาเพื่อตัดเกมเท่านั้นอะไรประมาณนี้ผมเลยมองว่า
อืมอืม
กับฟุตบอลสมัยเนี้ยตัวตัดเกมเองแม่งต้องสามารถแบบเผลอๆแทงบอล
อืมต้องแทงบอลได้เหมือนโรดี้อ่ะ
ได้ ยิง เหมือนต้องแทงบอลได้ยิงไกลได้
อืม
มีสามารถคุมจังหวะได้คือก็แม่งต้องทำได้เยอะกว่านี้
อืม
ประมาณนี้
สำหรับผมมองว่า
มันมีเบนทันคัวตัวเดียวไงที่ผมบอก
ต้อง ต้องเพิ่มกลางคนหนึ่งแล้วค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปตลาดแล้วกันแต่ว่าปัปเป้ซาต้องปล่อยยืมต่อแต่ว่าที่เหลือเก็บไว้ได้
ไอ้เฮียปัปเปซ่านี่เหมือนจะดีนะ มัน
แปลกๆอืม
ดูดีนะแต่ว่ามันเล่นแปลกๆว่ะกูว่า
นี่แปลกๆนี่งงๆมันยังเด็กด้วยแหละมันยังเด็กด้วยแหละ
มันยัง ไม่ค่อยเข้าขากับทีมด้วยแหละกูว่า
ส่วน หน้าส่วนเรื่องตัวลุกนะปล่อยมูล่าไปแล้วใช่ไหม ผมมองว่าดันจูมาริชาริสัน ซอนนะเก็บไว้หมดแหละเอาจริงๆถ้าใครอยากอยู่ต่อก็ต้องเก็บไว้
ดันจูมามันปล่อยคืนนี่ปล่อยคืนไปเร็วนี่ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ดันจูมากูเห็นข่าวว่าปล่อยคืน ไม่ซื้อไม่เฮียอะไรต่อก็คือปล่อยไปเลยก็คืนไป
เสียเวทเสียของสัตว์เอาจริงๆอ่ะ
แม่ง ก็แล้วก็สุดท้ายมันก็ต้องเสริมอยู่ดีถ้าสมมติในกรณีที่แฮร์รี่เคนนะอาจจะย้ายออกในปีนี้ผมมองว่า
อืม อืม
แม่งเหลือสัญญาปีเดียวแล้วอ่ะ
แต่ว่าริชาริสันอะฟอร์ม drop เฮี้ยๆเลยกูพูดเลยริชาแม่งแต่ว่าทำประโยชน์กับเกมอะมันทำได้ดีนะเว้ยพักบอลปั่นป่วนแบบพยายามวิ่งฉีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กู แต่หน้าที่มึงคือยิงประตูไงสัตว์กองหน้า
ใช่มึงยิงไม่ได้มึงยิงไม่ได้จริง
แล้วกูหาที่แม่งออกมาโต้เถียงกันกับไอ้เฮียคาราวิลสันกับใครอีกตัวหนึ่งวะ
ๆเออ อันโตนิโอ
เฮียนี่มึงปั่นว่าแบบปีนี้มึงยิงได้กี่ <laughs> ที่แบบเฮียดิซาเลชั่นยิงไป4มั้งแล้วโดนล้ำหน้าไป2แล้วก็ถอดเสื้อ2เฮียอะไรแม่งก็ไม่รู้แล้วแม่งก็
เออ เออแล้วตอนนั้นบอกว่ายิงในบอลโลกหรือยังฮะ
ไอ้เฮียยังปั่นเลยสัตว์
เออก็ถ้าเกิด เสริมทัพเลยแล้วกันเนาะถ้าเกิดจะเสริมทัพให้ Spurs ดีขึ้นอันดั
มึงเอาเสริมคนนี้ก่อนได้ไหม
บแรก ต้องเสริมโค้ชก่อน
จะเอากูกันเลยพูดเลยว่ามาเอาเรื่องโค้ช Spurs ก่อนยังไม่รู้เลยทุกวันนี้ใครจะเอา
เอาตรงนะถ้ากูเป็นแฟนบอล
มาคุม Spurs
Spurs ตอนเนี้ย กูอะ แค่อยากได้โค้ช
เหี้ย
<laughs> คือจะเป็นใคร
ไม่ดิเพราะว่ากูเห็นข่าวมันเป็นใครไม่ได้เว้ยเพราะว่าข่าวล่าสุดที่แม่งจะเอาโค้ชเซลติกมาแฟน Spurs แม่งยัง anti ก่อนจะตั้งเลยเหมือนเป็นแคมเปญ anti โค้ชคนนี้ขึ้นมาแบบ
ไม่คือกูอันเนี้ยคนเนี้ยกูที่กูไม่อยากพูดถึงเพราะว่ากูไม่เคยดูฟอร์มเซลติกไง
คือผมไม่ค่อย อืม
นึกออกปะแต่ว่าไอ้เทียตอนที่มันมีข่าวกับโค้ชเฟยนูดอ่ะอันนั้นอ่ะกูก็ไม่ได้ดูฟอร์มนะแต่กูดูสถิติไอ้เหี้ยเฟยนูดแพ้ไปนัดสองนัดเองมั้งกูว่าไอ้เหี้ยก็อาจจะดีเว้ยเพราะว่าอย่างเราตอนมีตอนเอาโปเชตติโน่มาโปเชตติโน่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่พอ
อืม อืม อืมเนี่ยมึงก็ดูเลยเทนฮากโมเดล
เออก็อาจจะดีก็ได้ไงแต่ว่ากูก็เลยคิดว่าแต่เอนริเก้หรือนาเกลมันอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ถูกตัดทิ้งขนาดนั้นนะเพราะว่านาเกลมันเขาตอบว่าเขารอดอฟ
อืม
เขาก็แกไม่ได้ถูกตัดทิ้งขนาดนั้นถ้าดอฟคุยกับเขารู้เรื่องหรือดอฟถูกใจเขาคนนี้เป็นคน
อืม ดอฟนี่คือดอฟมุน
คุย <laughs> ดอฟมูลก็เหี้ยเขาคุมมายันอะไรวะ director of football เออผมก็คิดว่าแต่ถ้าอยากได้จริงๆอ่ะถ้าเกิดกูเป็นพระเจ้าสามารถจิ้มได้เลยนะ
อ๋อ
กูอยากได้ยูเลียนนาเกลมัน อืม
ดีแต่ผมมองว่าคือถ้ามันจิ้มได้มันก็ดีแต่ว่ามึงเข้าใจว่านาเกลมันเองก็ต้อง
ให้กูจิ้มซีดานเลยไม่ได้ <laughs> ให้มันเป็นไปไม่ได้ไง
เฮีย คือ แม่งนาเกลมันแม่งแบบ ผมมองว่า Spurs แม่งควรมันต้องใช้โค้ชแบบเนี้ย แล้วแต่ต้องล้างนักเตะก่อนมึงต้องล้างเรื่องเลือดเก่าออกไปก่อนล้าง
อืม ก็ที่กูบอกว่าจะขายก็ขายไปให้หมดแหละ
เออคือไม่ต้องล้างแล้วโค้ชคนใหม่มึงต้องเลวี่มึงต้องเสริมอ่ะมึงต้องเสริมให้เขามึงจะแบบเฮียไปทำเหมือนคอนเต้ที่แบบเฮียเอาโค้ชดีๆมาคุมแต่สุดท้ายแล้วมึงแม่ง
อืม
มึงไม่ให้ตังค์อ่ะมึงให้ใช้ทุกวันให้ทุกอย่างที่มีอยู่แล้วสุดท้ายเป็นยังไงอ่ะไอ้เฮียไม่ว่าจะเป็นนักเตะเองตัวสตาฟโค้ชเองหรือผู้บริหาร
อืม
Spurs เองแม่งกลับแบบเหมือนแทงข้างหลังคอนเต้ในความคิดผมนะว่าแบบ
อืม
เฮียก่อนมึงจะเอาเขามาคุมมึงตอบตกลง say yes ทุกอย่างพอมึงเอา
เขาอยากได้กูจำไม่ได้ไม่อยากได้ลัวกูก็เราตาโร่นี่แหละแล้วก็อยากได้บาสโตนี่ก็ไม่ซื้อให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อยากได้กองหลังของอินเตอร์เก่าที่ใครไม่ว่าจะเป็นสกิเนียเองหรือตัวของฟันเดอร์อะไรเดอะวีค
อืม อืม อ่าว่า
ฟันอะไรวะไอกองหลัง Spurs ไอกองหลังอินเตอร์อีกตัวหนึ่งอะ
อ่าอ่า
สเปนฟาฟันเดอร์ไฟ
เออเซฟานเดอร์ไฟกลางฮอลแลนด์อ่ะ
นั่นแหละคือที่มันมีข่าวสุดท้ายแล้วแม่งไม่ซื้อให้คอนเต้สักตัวผมมองว่า
อืม
Spurs เองตัวของผู้บริหารนี้เป็นเรื่องผู้บริหารแล้วแม่งต้อง
ต้องขายทีม
support ทีมคือมึงต้องวางแผนของสโมสรมึงเว้ยว่า
ต้องขายทีม
มึงจะทำยังไงมึงอยากให้ Spurs เป็นแค่หนึ่งทีมที่คอยลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกพื้นที่ยูโรปาลีกหรือมึงอยากทำให้ Spurs ประสบความสำเร็จอ่ะ ผมมองผม
อืม
ถ้าดูจากหมัวคนข้างนอกมองเข้าไปกูเชียร์อาร์เซนอลกูมอง Spurs เข้าไป เฮียแม่งแค่เอา top four ได้ก็คือโบนัสแม่งละโดมตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูเอาจริงมากสภาพอ่ะกูไม่หวัง top four เลยมึงเชื่อไหมนัดสุดท้ายอ่ะกูยังเชียร์ให้แอสตันวิลล่าได้ไปคอนเฟอเรนซ์เลยเพราะกูไม่อยากไป กูเหี้ยกูไม่อยากไปคอนเฟอเรนซ์
มันเสียเวลาเฮียเสีย
เอ้ยเหี้ยมันเสียเวลาคืออยากให้บอร์ดบริหารมันรู้ว่าคุยมึงเล่นจะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วไปทำเหี้ยอะไรคอนเฟอเรนซ์กูนั่งดูพอ Spurs นำเยอะกูเปลี่ยนช่องมาดูแอสตันวิลล่าเลยแล้วกูนั่งลุ้นไม่ให้ไบรตันยิงลูกอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เออคือแบบมันไม่ได้
เอ้ยสรุปมึงจบอันดับเท่าไหร่นะกูยังไม่ดู
อันดับ 8ไม่ต้องไปไหนเลย
เออดีแล้วคือ
เออดีแล้วดีกว่าอยู่7ไอ้เหี้ย
มันดีเว้ย เออคือผมมองว่าไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมันสำหรับทีมอย่าง Spurs ผมมองว่าไม่ไปดีกว่าไม่ไปเป็นประโยชน์กับทีมมากกว่า
ใช่ ใช่
ให้
คือถ้าเป็นเวสต์แฮมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไปได้คือดีใจแต่
เออ เออ
Spurs กูได้เอากูคงดีใจแหละ
เออเหมือนเออ
แต่ว่ากูคงไม่ได้ภูมิใจอ่ะ
เออ
นึกออกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เปลี่ยนแบบบริหารแต่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
กูเลวี่ไม่เลวี่เอยหรือว่ากลุ่มทุนไม่ขายหรอกไอ้เหี้ยมันยัง
แต่ผม
make เงินได้อยู่อ่ะ
ไม่ใช่ผมมองว่าเลวี่เองแม่งต้องเปลี่ยน mindset เลิกทำตัวแบบไอ้เหี้ยเป็นคนเหี้ยวเป็นคนแบบต่อรองราคายากซื้อยากขายยากมึงต้องเลิก
อืม
mindset นี้ถ้ามึงอยากจะทำให้สเปอร์แม่งแบบกลับมามึงต้องแบบเหี้ยมึงต้องทุ่มอ่ะ
อืม
คือมึงคือท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมไก่แห่งลอนดอนเลยนะเว้ย
เออไก่ทองคำเออ
<laughs> เหี้ย
มาเรื่องตลาดนิดนึงสั้นๆแล้วกันเร็วๆคิดว่าถ้า
อ่ะ
Spurs อยากจะดีขึ้นอันไม่นับโค้ชนะสมมติโค้ชจะได้ใครก็ตามมาคนหนึ่งสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแน่นอนโดยที่ไม่สนใจแผนของโค้ชอ่ะ
อ่ะ
ก็คือ1 โก
กอง
โกต้องเปลี่ยน
กองหลังต้องมา
กองหลังต้องมาหนึ่งคนเอามาคู่กับเดวิดลายา
เออ
เอ้ยไม่ใช่เฮียโกลายามันเป็นโก
ลายาโกยสัตว์
ต้องเอามาคู่กับคริสเตียนโรเมโร
เออ
หนึ่งคนแต่ว่าจะ big name ไม่ big name ก็ได้แต่ว่าช่วยเอาตัวตลกพวกนี้ออกไปทีเฮียกูขอร้อง
ให้แบบ <laughs> ให้มันมีทรงแค่นั้นเอง
เออให้มันมีทรงจริงๆแล้วก็กองกลางไม่ขออะไรมากขอแค่
อืม
playmaker ตัวเดียวเจมส์แมดิสันเนี่ย
อืม น่าสนใจ
ก็ได้ เจมส์แมดิสันหรือใครก็ตามคือมึงเคยมีความสุขแค่ไหนตอนมีอีริกเซนน่ะหรือตอนมีอัลลี่ตอนที่มันฟอร์มดีอ่ะไอ้เหี้ยมึง
เออ มึงเอาอัลลี่กลับมาไหมล่ะมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยให้มันดูดยาต่อถึงกูจะรักมันแต่มันทำตัวไม่ดีเออแล้วก็สุดท้ายถ้าต้องเสียเคนจริงๆแล้ว
เหี้ย
budget ไม่เยอะกองหน้าอาจจะยังไม่ต้องซ่อมเพราะมีริชาแล้วผมคิดว่าก็ต้องไปต่อตามสภาพไปก่อนแต่ว่ากลางกับหลังโกมึงต้องซ่อมเอาไม่กลางก็ได้กูขอหลังกับโกกูขอแค่หลังกับโกก่อนก็ได้ค่อยๆซ่อมไปทีละจุดทีละจุด
เออเออ นี่คุณต้องเอาเงินจากการขายให้เคน100 ล้านปอนด์ถ้าขายได้ในปีนี้ 100 ล้านปอนด์มา
อืม
เผลอๆแบ่งทีมอย่าง Spurs ผมว่าแบ่งเป็น3ตำแหน่งได้เลย
อืม
แต่แม่งจะเป็น3ตำแหน่งที่อ่ะโกอาจจะดีที่สุด ว่าคุณ30 ล้านสมมติมึงเอาไปซื้อโกฮะมึงอาจจะได้ลาวิดลายาจากไบ
ลาเวย่าแม่งตั้ง40
นั่นหรอต่อรองเออมันต่อได้แหละผมว่าประมาณนี้แหละแต่ถ้าเป็นกองหลังในราคา30
แต่ว่าน่าต่อได้แหละเออ เลวี่แม่งเคี้ยวอยู่แล้ว
ล้านกับกองหน้า30 ล้านในตลาดตอนนี้ผมมองว่าเกรดมันอาจจะยังไม่ถึงเลย
คือกูถึงบอกว่าแบบ
แต่ว่าถามว่า
หลังอะโกอ่ะ
เออแต่ถึงถามว่ากองหน้า Spurs เองอะถ้ามันต้องซื้อจริงๆผมมองว่าก็ยังไม่ต้องไปดันทุลังซื้อตัวแพงขนาดนั้นเพราะคุณก็มีริชาร์ลิสัน
เออ
R9
เออ
R9 อยู่
มีริชาร์ลิสันใช่ไหมมันก็ต้องให้มันเล่นไปก่อนอ่ะมันซื้อมาแพงอ่ะ
อืม เออ ใช่ก็
เออแต่เอาต้องซ่อมหลังว่ะ
ผม อืม
จริงๆถ้าเกิดไม่ได้เฮียอะไรกูขอแค่หลังกับโกกูขอแค่นี้จริงๆเลยวี่เฮียกูขอร้อง ไอ้สัสไม่ไหวแล้วไอ้เฮียไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวแล้วจะโค้ชเป็นใครก็ได้มึงซ่อมหลังกับโกให้กูหน่อย
<laughs> คือผมอยากดูบอลแบบไอ้เหี้ยผมอยากดู
กูรับไม่ได้
North London Derby Match ที่แบบเหี้ยแม่งสนุกอ่ะไม่ใช่ให้อาร์เซนอลแบบขยม
มึงเพิ่งขยมกูปีนี้ปีเดียวไอ้เหี้ยแต่ว่า
<laughs> ให้กูขยมอยู่คนเดียว
คือแต่ว่าพูดถึงแฮร์รี่เคนนิดเดียวคือ
อืม
ผมในเป็นแฟน Spurs นะผมอยากให้เคนย้ายจริงๆเพราะว่า
ถ้าเคนฟังอยู่มึงอยากพูดอะไรกับเคน
I love you Harry Kane you should go
ชุด
<laughs> เออคือกูอยากให้แฮร์รี่เคนไปจริงๆเพื่อหนึ่งก็คือ
อืม
เราต้องมองภาพใหญ่คือสโมสรไม่ควรเสียให้เตะฟรี
อืม
นะอันดับที่หนึ่ง
มันเป็นปีสุดท้ายที่เอา
ซึ่งไม่ต่อหรอกไอ้เหี้ย
ตรงๆเลยทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นปีสุดท้ายแล้วแหละว่าถ้ามึงอยากทำเงินกับแฮร์รี่เคนมึงต้องขาย
อืม
เหมือนที่อาร์เซนอลต้องยอมกัดฟันขายตอนฟานเพอร์ซี่เองเชสฟาเบกัสเองหรือแม้กระทั่ง
อืม
เทเรียงลีเองก็ตามแม่งเป็นแบบมันคือก้อนสุดท้ายที่
อืม
ไอ้เหี้ยนักเตะคนนี้แม่งทำมาเพื่อทีมแม่งมากพอจนแบบเราแม่งเป็นในฐานะ
อืม
แฟนบอลอะเหี้ยมึงก็อยากเห็นคนคนนี้ไปได้ดีกว่า
ใช่ใช่อย่าแต่ว่าขออย่าไปปืน
ประมาณนี้ กูขอ <laughs> แฮร์รี่เคนอะ
ไปแมนยูก็ได้เฮียแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ไปนอกลีกอันนี้ดีที่สุด
ทุเรศไอ้สัส อืม อืม
นะครับแต่ว่าอยากให้เคนไปประสบความสำเร็จจริงๆ
อืม
อยากให้เคนไปแต่ว่าส่วนถ้าเคนกับซอนจะไปทั้งคู่เอาจริงตอนนี้กูไม่ติดเฮียทางนั้นน่ะคือกูรู้สึกว่าตอนที่โปเชติโน่มาทำทีมอ่ะมันก็เริ่มจากพินาศเหมือนกันน่ะ
อืม มันก็เริ่มจากไม่มีนักเตะที่
ใช่ใช่
ซอนกับเคนที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาอยู่ดีเพราะว่า Spurs มันต้องใช้เวลาในการ
คือใช่ใช่ อาจจะต้องเอา senior ที่ไม่ประสบความสำเร็จสักทีออกไปแล้วก็ได้แต่ไม่ได้บอกเขาไม่ดีนะแต่ว่าอาจจะถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดถึงขั้นขายเคนขายซอนมึงเอาไดเออร์เอายอริสไปด้วยนะเฮียไม่ใช่ว่ามึงเอาของดีๆออกไปแล้วมึงเหลือของพวกนี้ไว้ไอ้แม่ย้อย
มันจะกลายเป็นเหมือนที่ไอ้เหี้ยสเตฟานบอกอะที่แบบแม่งยูเวนตุสอะไอ้ขายตัวนี้เก็บตัวเหี้ย
เออ เล่นเล่นดีเปลี่ยนออกเล่นโง่เอาเข้ามาไอ้เฮียต่อสัญญา
เออสุดท้ายแล้วผมอยากฝากถึง Spurs ว่าคือ Spurs แม่งเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยเว้ยเงินแม่งก็มี
อืม
สนามแม่งก็ใหญ่
อืม
คือผมเลยมองว่า Spurs แม่งผู้บริหารมันควร support ทีมมากกว่านี้
อืม
ประมาณนั้นแหละ
โอเคได้ครับยังไงวันนี้ก็อารมณ์เยอะไปหน่อยนะครับผม
ใช่ก็ นานๆทีได้ระบายครับแต่ละคลิปก็กินเวลานานสักนิดนึงถ้ามีเวลาอาบน้ำก็เปิดฟังก็ได้
ก็กดคูณ 1.5 ก็ได้จริงๆอ่ะ <laughs> โอเคได้ครับงั้นวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
ครับ กดแชร์กด Subscribe ให้กับนัวฟุตบอลด้วยนะครับ
กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ